แล้ววันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาก็ลงภาพภาพนี้ฮะ วัยรุ่น TOPNEWS นะ อยู่ด้านบน
ค่ะ
ส่วนเจ้าพ่อ fake news อยู่ด้านล่าง
<laughs>
อันนี้จากจากเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรฮะ
แหม ดูราศีนะ <chuckles>
นะ แม่ไปเอาท่านองคมนตรีมาตอนนี้ท่าน
ค่ะ
เอ่อ
อือฮึ
ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองแล้ว
ค่ะ
นะ นี่แล้วก็อีกอันหนึ่งฮะ
ค่ะ
นะ ที่วิโรจน์ได้ไปทวิตเมื่อวานไง
อืม
นะวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาก็เลยเตือนความจำฮะ
ใช่ ที่วิโรจน์โพสต์นะคะ บอกว่าเศรษฐาตอบเหมือนประยุทธ์เลยอะ ที่กล่าวหาว่าฝ่ายค้านให้เอาเรือประมงมารบ รู้เลยว่าน่าจะเป็นวัยรุ่น TOPNEWS นะคะ
เออเขาก็เลยเอามาแปะข้างล่างฮะ
ใช่ พาด้อมส้มเอาเรือประมงออกรบแล้ว
อ่า เออ เนี่ยก็ตัวเองก็พูดไว้จริงๆไง
ค่ะ
แล้วพูดไว้วันนี้มาพูดย้อนแย้งกับเดิมด้วยที่พยายามอธิบายนี่นะ
อืม
แล้วการอภิปรายของสสก้าวไกลภาพรวมฮะ ก็มีทั้งประเด็นหลายๆเรื่องนะดุเดือดนะแล้วก็มีทั้งฮาด้วยนะบรรยากาศก็ เอ่อเป็นไปด้วยดีโดยภาพรวมนะมีการโต้กันเจ็บก็มีแต่ก็ไม่พ้นก็ยังไป
ค่ะ อา
ห้าสิบวันเพื่อประท้วงกระบวนการยุติธรรมที่ท่านบอกว่ามันเป็นปกติเนี่ยค่ะ
อภิปราย เรื่องเกี่ยวกับ กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองดำเนินคดีไม่ได้ประกันตัว
น่าเป็นห่วง
ค่ะ
นะ
มากว่า
รวมไปถึงเนี่ยอย่างตัวอย่างนี่คุณพนิดา
ชีวิตได้ตลอดเวลา จนถึงวันนี้มีการอด
นะพูดถึงเรื่องการอดอาหารประท้วงในเรือนจำด้วย
เกือบห้าสิบ การยุติธรรมที่ท่านบอกว่ามัน
ค่ะ
นะเดี๋ยวลองดูบางช่วงบางตอน
เป็นปกติ กรณีนี้น่าเป็นห่วงจนถึงวันนี้มีการอดข้าวอดน้ำเกือบห้าสิบวันเพื่อประท้วงกระบวนการยุติธรรมที่ท่านบอกว่ามันเป็นปกติเนี่ยค่ะ กรณีนี้น่าเป็นห่วงมากว่าอาจจะเสียชีวิตได้ตลอดเวลาจนถึงวันนี้มีการอดข้าว
อื ม
อืม
อดน้ำเกือบ
อดข้าวอดน้ำห้าสิบวันแล้ว
ธรรมที่ท่านบอกว่ามันเป็นปกติเนี่ยค่ะ
โอ้โฮเกือบสองเดือน
นะอันนี้ใน TikTok เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
ว่าอาจจะเสียชีวิตได้ตลอด
นะ เออนี่เอาขึ้นมาดูเต็มๆฮะ
จนถึงวันนี้มีกา
ค่ะ
นะ
รอดข้าวอดน้ำ
ฉีกตำรา
ท้วงกระบวน
โภชนาการ
ที่ท่านบอกว่ามันเป็นปกติเนี่ยค่ะ
อดข้าวอดน้ำห้าสิบวัน
ฉีกตำราโภชนาการ
ว่าอาจจะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา
นะ มันปกติไหมอ่ะ
จนถึงวันนี้มีการอดข้าว
<laughs> ทำไมไม่บอกด้วยว่าเขากินอะไร
เพื่อประท้วง
เออ
นะแล้วทำไมไม่บอกด้วยว่าการอดข้าวอดน้ำนั้นเนี่ย
กระบวนการยุติ มันเป็นปกติ นี้น่าเป็นห่วง
มันมีผลอย่างไรหรือไม่
ได้ตลอดเวลา
กับการพิจารณาประกันหรือไม่ประกัน
จนถึงวันนี้มีการอดข้าว
ตามกฎหมาย
วันเพื่อประท้วงกระบวน
มันมีข้อไหนไหมที่ระบุว่าถ้าหากผู้ต้องหาอดข้าวอดน้ำถึงห้าสิบวันแล้วต้องให้ประกันนะ
เป็นห่วง ตลอดเวลา
มันมีไหม
จนถึงวันนี้มีการอด
มีแต่ว่าจะให้ประกันก็ต่อเมื่อ
ประท้วงกระบวนการ
พฤติการจะไม่ให้ประกันก็ต่อเมื่ออะไร
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ก็จะมีรายละเอียด
นี้น่าเป็นห่วง
คือส่วนใหญ่ให้ประกันนะ
เสียชีวิตได้
อืม
แต่มีข้อยกเว้นถ้าไม่ให้ประกัน
นี้มีการอดข้าว
พฤติการของผู้ต้องหาเป็นยังไง
ค่ะทำผิดซ้ำ
กระบวนการ
จะหลบหนีไหมทำผิดซ้ำไหม
ไหม
ติเนี่ย
ค่ะ
นะอ่าแล้วก็ให้ยื่นขอประกันถ้าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงก็ยก
ห่วง ตลอดเวลา
อืม
เท่านั้นเองครับ
วันนี้มีการอดข้าว
แล้วถ้าเกิดว่าใช้ตรรกะนี้ได้หมดนะ ทุกคนอดข้าวอดน้ำกันได้หมดในเรือนจำแล้วได้ออกหมดนะ
โอ้โฮประท้วงทั้งเรือนจำเลย
แล้วนี่คือสภานิติบัญญัติที่ออกกฎหมายไปบังคับคนอื่นนะ
ค่ะ
พอพวกตัวเองทำผิดกฎหมายแล้วถูกจับดำเนินคดีก็มาอภิปราย แบบนี้ นะอันนี้คือตัวอย่างที่พรรคก้าวไกลยังมีการหยิบเรื่องนี้อยู่เพื่อ รักษามวลชน
ค่ะ
จะหวังผลหรือเปล่าอภิปรายครั้งนี้เนี่ยไม่เยอะแต่ก็ยังมีอยู่
อืม ค่ะ
เห็นไหม วันนี้การ์ตูนการเมืองฮะสะท้อนภาพการอภิปรายในสภาในช่วงสองวันที่ผ่านมา
ค่ะ ขอหยิบการ์ตูนของคุณวัสตูนนะคะ เรื่องของขนาดค่ะ ขนาดที่ว่านี่คือนายกนะคะ มีตั้งแต่นายกใหญ่สังเกตลักษณะนะคะ ลงพุงนิดๆหน้าเหลี่ยมๆค่ะ นายกเล็กเป็นผู้หญิงค่ะ และนายกนิดร่างสูงโยงค่ะ โดยคุณวัสตูนค่ะ
อืมแล้วข้างหลัง
สะท้อน อืม
ข้างหลังข้างหลังของเอ่อไม่ใช่ข้างหลังด้านขวา
ด้านขวา
ขวาสุดนี่คือคนสูงสุด
ค่ะ
นะอันนี้คือนายกตัวจริงใช่ไหม
นายกโดยตำแหน่ง
นายกนายกตัวจริงดิ
<laughs> เอาเหรอ
เออนายกนิด
<laughs> โดยตำแหน่งตัวจริงค่ะ
นายกเล็กแล้วก็นายกใหญ่
เออ นายกเล็กนี่ฝึกหัดอยู่ออกงานถี่นะ ช่วงหลังๆเนี่ย
เออ มีนิดมีเล็กมีใหญ่นะแต่เป็นนายกทั้งสามเลย
ทั้งสาม
อันนี้ในการ์ตูนของคุณวัด
ค่ะ เอาต่อที่แนวหน้าการ์ตูนโดยคุณพจน์ค่ะ อ่า ดูภาพกัน โอ้โห ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะคะ ดีนะที่เป็นขาวดำนะคะ คุณผู้ชม ม
อืมี
นักโทษนะ ร่างตัวโตสูงใหญ่เลยแต่ว่า
ใส่ชุดนักโทษ
ใช่ค่ะ แต่ว่าบนหัวของนักโทษคนนี้นะ มีคนค่ะ นั่งไล่ นั่งตีแมลงวีอยู่นะ ไล่ ชิวชิวชิวไปไปไป นี่ คนที่ตีเนี่ยเขา เอ่อ ให้ฉายาบอกว่าเป็นรัฐบาลแมลงวันนะ ไล่พวกแมลงหวีค่ะ เพราะว่าคนนี้เขาบอกว่าก็แค่พวกแมลงหวีชอบตอม ตึ๊บ เดี๋ยวพวกเราจัดการให้เองครับนาย นี่
อืม
ฝ่ายค้านก็บินวนไปเวียนมาค่ะ
ครับ
ให้นักโทษรำคาญใจด้านล่างบอกว่าแมลงวันหวงรี่ <laughs>
<laughs> ฝ่ายค้านแมลงหวีรัฐบาลแมลงวันใช่ไหมมีคำบรรยายบอกไว้โดยการ์ตูนพ่จน์
ค่ะ ใช
ตกลงเนี่ยก็ทำหน้าที่ไล่แมลงหวี
ค่ะ
ให้กับกองอึ อันนี้แนวหน้าการ์ตูน เออ
อ่า ต่อที่ยุคแสนสำราญโดยบัญชาคามินค่ะ วงการสีกากีนะ ยังวุ่นไม่เลิก ไม่เลิกนะคะ
ครับ
แล้วก็นี่เป็นหน้าหลุมศพด้วย อยู่ในหลุมศพค่ะ ก็ยังไม่วายนะ มีการสั่งการด้วยค่ะ อ้าว หลุมที่มีชื่อว่าโจ๊กเนี่ยนะคะ สั่งการออกมาเลยบอกว่า หมาหนุ่มมันห้าว กล้าลุย หมาแก่เลี้ยงไว้เปลืองข้าวสุก แล้วดูนะคะ ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะมีหมาแก่นอนเฝ้าตรงหน้าหลุมนะคะ ที่มีป้ายชื่อโจ๊กอยู่
อืม
ส่วนหมาหนุ่มทำอะไร โน่นไปลากไส้สาวไส้นะคะของเอ่อในหลุมที่มีคำว่าต่ออยู่ค่ะ
ครับ แต่ว่าหมาหมาแก่ที่เลี้ยงไว้เนี่ยเปลืองข้าวสุกพอมันไม่ทำอะไรเลย
เปลืองข้าวสุก นอนเฉยๆเลยค่ะ
หมาแก่เหรอ
อืม
หมายถึงหมาที่อายุเยอะใช่ไหมหรือว่าหมาแก่
ฉายาเหรอ
นะเออหลุมนั่นนะชื่อเทพโจ๊กใช่ไหม
เทพโจ๊กอ่ะ
เอออันนี้เป็นการ์ตูนยุคแสนสำราญฮะบัญชาคามิน
เออ ค่ะ ค่ะต่อที่การ์ตูนออนไลน์นะคะ
นะ
ล้อเกลียนค่ะ มาแล้วห้องทรมาน นี่เจ้าหน้าที่เปิดอะไรให้ดู เปิดนี่ค่ะ
<laughs>
ทะลุล้านเรียบร้อยแล้ว แอนิเมชัน สอง สี่เจ็ดห้า น้ำลายฟูมปากเลย
เออ ได้ผู้ฝากเลย
แล้วก็มาอ้างนะบอกโอ้ไอโอช่วยกันปั่น
เออคือตอนนี้ทั้งในแง่ของเนื้อหา
ค่ะ
คือทั้งปริมาณและคุณภาพเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
นะแอนิเมชันสองสี่เจ็ดห้าปริมาณคือคนดู
ค่ะ ใช่
ทะลุล้านไปแล้ว คุณภาพ ไม่มีการออกมาตอบโต้หักล้างด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เลยมีแต่อาจารย์สุรักษ์คนเดียว
ค่ะ
ใน World Forum ข่าวสารต่างประเทศวันนี้นำเสนอภาพเทพีสันติภาพที่แสนสวยงาม โดนฟ้าผ่า นะคือในขณะที่เกิดพายุฝนได้มีการจับภาพนี้ได้ครับ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ภาพกราฟิกนะ
ค่ะ
เป็นภาพเมื่อวันที่สี่ นะที่ผ่านมาสี่เมษายน
ค่ะ
ว่าจังหวะอะไรมันจะพอดีขนาดนั้นนะ
เออ
นะ
นี่
ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์กันแล้วตอนนี้ นะ
อื้อฮือ
เรื่องโหราจารย์ต้องมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ นี่พอดูภาพมุมกว้างนะ กลายเป็นภาพ viral นะคะ กระแส viral ตอนนี้
อ่าอันนี้จาก World Forum ข่าวสารต่างประเทศ
ค่ะ
ส่วนในการเกณฑ์ทหารฮะเราก็ได้เห็นความสวยงาม นะนั่นก็คือ น้องๆซึ่งเป็นบุคคลหลากหลายทางเพศ
ค่ะ
บางคนก็แปลงเพศแล้ว แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนผู้หญิงเลยอันนี้คือคุณร็อกกี้ปาริดาหานเสนา ปัจจุบันเรียนอยู่ที่มศรีปทุมนะฮะ
อืม
ก็ไปเกณฑ์ทหารที่ เกษตรวิสัยที่ร้อยเอ็ด
ค่ะ
นะก็แน่นอนฮะเป็นที่โดดเด่นสะดุดตา
ค่ะ
แล้วเจ้าตัวเนี่ย ก็ผ่านการ ศัลยกรรมอะไรมาหมดแล้ว
ค่ะ
นะก็ไม่ต้องจับใบดำใบแดงฮะ
อืม
นี่ก็จะเป็นสีสันทุกปี
ค่ะ ใช่ ๆอา
อืม